กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้บริหารคณาจารย์ และก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกันด้านการจัดการความรู้ประจำปี 2565 นะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวรวิทย์นิเทศศิลป์ประธานหลักสูตรสาขาวิชาสังคมศึกษา เราตระหนักดีในส่วนของวิทยาเขตเชียงใหม่ ที่จะบรรจุเรื่องของการจัดการความรู้ knowledge management เป็นแผนที่สำคัญสำหรับการพัฒนามหาวิทยาลัย ตรงนี้เรามองว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และก็ทักษะในศตวรรษที่ 21 ใน การจัดการเรียนการสอนบูรณาการอย่างมืออาชีพ โดยชุมชนนักปฏิบัติการ Professional Learning Community PLC ณ โรงเรียนบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ในการทำงานครั้งนี้เราสร้างรูปแบบเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันภายใต้กระบวนการ PLC นักปฏิบัติการชุมชน เพื่อนำมาสู่การถอดบทเรียนร่วมกันบนฐานคุณธรรม จริยธรรม พร้อมทั้งการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ต้นน้ำของเรา สถานศึกษาใด มหาวิทยาลัยใดที่จัดการศึกษาในลักษณะเช่นนี้สามารถนำ PLC ไปพัฒนาให้เกิดรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนเชิงบูรณาการได้มีอยู่ 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนในการดำเนินงานของชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC 1 ก็คือการจัดทำแผนแนวทางปฏิบัติให้ชัดเจน 2 ก็คือกำหนดพันธกิจและเป้าหมายที่ชัดเจน 3 กำหนดวันเวลาสถานที่ 4 ครูแกนนำครูต้นแบบได้ความร่วมมือร่วมกัน 5 การดำเนินการตามแผนปฏิบัติการร่วมกัน และสุดท้ายครับ การประเมินผลสำเร็จโดยการถอดบทเรียน PLC ร่วมกัน กระบวนการในการจัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือโคชชิ่ง มีการแลกเปลี่ยนปัญหา สะท้อนความคิด มองเห็นสภาพการพัฒนา ร่วมมือปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆ และมหาวิทยาลัยร่วมกับสถานศึกษา ร่วมกันในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทิศทางเดียวกันในอนาคต เราสร้างขอบหรือที่เรียกกันว่า Community of Practice เราสร้างขอบกลุ่มเล็กๆ เพื่อเป็นการเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่มของนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ครูพี่เลี้ยง ผู้อำนวยการ และ นักเรียน รวมถึงศึกษานิเทศ อาจารย์นิเทศ เพื่อเป็นขอบเดียวกันในชุมชนนักปฏิบัติการมืออาชีพ การทำงานในรูปแบบของเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันภายใต้กระบวนการ PLC นั้น ของชุมชนนักปฏิบัติการเพื่อนำมาสู่การถอดบทเรียนร่วมกันบนฐานของคุณธรรม จริยธรรม และพร้อมทั้งการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 คือ 3R 7C ในปัจจุบันนะครับ เราตระหนักดีว่าเรายังต้องอาศัยเป็นการสร้างพื้นที่เรียนรู้ร่วมกัน โดยอาศัยชุมชนก็คือบ้านของผู้ปกครองและนักเรียน วัดคือวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับชุมชนที่ สถานศึกษานะครับ ตั้งอยู่ในบริเวณนั้น และสถานศึกษาคือโรงเรียนบ้านปง สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเรามีองค์การแห่งการเรียนรู้ก็คือ LO ตามด้วย PLC Professional Learning Community และสุดท้ายเราได้การจัดการความรู้ที่ประสบความสำเร็จก็คือ KM ในปัจจุบัน ดังนั้นคือกระบวนการในปัจจุบันของ PLC ที่กระผมนะครับได้ คิดค้นร่วมกับทีมงานก็คือการพัฒนาคุณครูให้มีผลสัมฤทธิ์ด้านการสอน ออกแบบการสอนก็คือ Instruction Design ครูประจำชั้นค้นพบ วิธีการวิเคราะห์การสอน การออกแบบการเรียนรู้ในยุควิถีใหม่ และที่สำคัญคือเป็นศูนย์กลางของโรงเรียนโดยอาศัยเด็กเป็นสำคัญคือผู้เรียนนะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณทาง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ ที่ให้ความอนุเคราะห์นำโครงการ เข้าค่ายคุณธรรม นำมาจัดที่โรงเรียนบ้านปง ณ วัดอรัญญวาสบ้านปง เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่ง ได้รับความร่วมมือจากทาง ชุมชน จากทางวัด จากผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ที่ มีโครงการดีๆ นี้เกิดขึ้นกับโรงเรียน
ในโครงการนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับเด็กรวมทั้งตัวครูที่ได้เข้าสังเกตการณ์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับคุณธรรมในปัจจุบันซึ่งขาดหายไปมาก เด็กจะได้เรียนรู้ปนเล่นนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มาก เด็กก็จะได้รับความรู้โดยไม่รู้ตัว เกี่ยวกับคุณธรรมและทักษะชีวิต
การที่พวกหนูเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะ สำหรับหนูนะคะได้ฝึกทักษะการฟังการพูด แล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ค่ะวันนี้หนูรู้สึกว่าโดยผ่านโครงการที่ผ่านมาที่เราได้เข้าร่วมใช่ไหมคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นในด้านของการวิธีพูดต่างๆนะคะแล้วก็การใช้เทคโนโลยีก็ตามค่ะ
สำหรับผมเองแล้วผมมองว่าการที่นิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะได้เข้ามาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนบ้านปงเอง ผมเห็นความสำคัญตรงหนึ่งว่า บางครั้งนะคะในส่วนของวิชาพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นวิชาที่ค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง และก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะมีความลึกซึ้งในเนื้อหาสาระวิชานี้โดยตรงเลยนะฮะทำให้รู้สึกว่าตอบโจทย์เราได้ดีเลยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือมหาวิทยาลัยเนี่ยพอเข้ามามีนิสิตจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนของเรานะครับ สิ่งที่เราเห็นคือหนึ่งนิสิตมีจิตอาสา นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้จริงๆเลย